สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพ Minecraft ที่เราเล่น ๆ กันอยู่กลายเป็นเกมตะลุยอวกาศ หรือมีระบบเวทมนต์ซับซ้อนดูสิคะ นั่นแหละค่ะ คือพลังของการปรับแต่งหรือ Modding ที่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย ทั้งวิดีโอทั้งไกด์ต่างๆ เราจะสกัดเอาแก่นสำคัญมาให้สำหรับคนที่อยากเริ่ม หรือแค่อยากเห็นภาพรวมชัด ๆ ว่า Mod Minecraft มันคืออะไรทำยังไง เป้าหมายเราวันนี้คือเข้าใจพื้นฐานเร็วๆ ได้ภาพรวมแล้วก็ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกลับไปค่ะ
ครับผม เริ่มกันที่ modding คืออะไรก่อนดีกว่าเนาะคือการ mod เนี่ย มันเป็นการที่นักพัฒนาอิสระหรือใครก็ได้ เข้ามาดัดแปลงตัวเกม Minecraft เดิมๆ ที่เราเรียกว่า Vanilla นะครับทำให้เกมมันมีความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะขึ้น สร้างสรรค์ขึ้น ไม่ใช่แค่เปลี่ยนหน้าตานะครับ แต่เพิ่มระบบการเล่นใหม่ๆ เข้าไปได้เลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ โดยเฉพาะพอเรามาดูว่าไอ้คำว่า mod กว้างๆ เนี่ย มันมีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่แบบdata packs หรือ behavior packs ที่ใช้ไฟล์ JSON เปลี่ยนพฤติกรรม monster เพิ่มสูตร craft
ใช่ครับ หรือพวก Resource Pack Texture Pack อันนี้เน้นเปลี่ยนหน้าตาเสียงภาพอะไรแบบนั้น
แล้วก็มี scripts ใน Bedrock ที่ใช้ JavaScript ปรับกลไกได้มากขึ้นไปอีก
ครับ แต่ที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเวลาพูดคำว่า mod จริง ๆ เนี่ย มักจะเป็น Java Mods
อ๋อ อันที่เข้าไปแก้โค้ดเกมโดยตรงเลยทำให้ปรับแต่งได้แทบไร้ขีดจำกัดอันนี้สินะคะ ที่เราจะเน้นกันวันนี้
ใช่ครับผม ซึ่งการจะลง Java Mods เนี่ยมันต้องมีตัวช่วยก่อน
ตัวช่วย อ๋อ ที่เรียกว่า mod loader หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ Mod Loader นี่แหละสำคัญมาก เพราะมันทำหน้าที่โหลด mod เข้าไปในตัวเกม ตัวหลักๆที่นิยมกันก็มี 2 ตัว คือ Forge อันนี้เก่าแก่ ชุมชนใหญ่ รองรับ mod เยอะมาก แต่อาจจะอัปเดตช้าหน่อย แล้วก็กินทรัพยากรเครื่องมากกว่านิดหนึ่ง
อืม แล้วอีกตัวล่ะคะ
อีกตัวคือ Fabric ครับ อันนี้ใหม่กว่า เน้นเบา เร็ว อัปเดตตามเกมไว กระทบ performance น้อยกว่า
ฟังดูดีจัง แต่ mod อาจจะยังไม่เยอะเท่า Forge หรือเปล่าคะ
แล้วก็มีตัวเจ๋งๆ เยอะเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ mod เล็กๆ แล้วก็ยังมีตัวอื่นๆ อีกอย่าง NeoForge Quilt ที่ต่อยอดมาจาก Fabric อีกที
จุดสำคัญที่ต้องจำเลยคือ mod ส่วนใหญ่เนี่ย มันทำมาเพื่อ loader ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ mod ของ Forge ก็ใช้กับ Fabric ไม่ได้ และกลับกันด้วย
อ่า อันนี้ต้องเช็คให้ดีเลย ก่อนจะโหลด mod ต้องดูก่อนว่ามันใช้กับ loader ที่เราลงไว้หรือเปล่า แล้วขั้นตอนการติดตั้งล่ะคะ สมมุติเราเลือก Forge ก็คือต้องไปโหลดตัวติดตั้งจากเว็บเขาก่อนเลยใช่ไหมคะ ต้องระวังพวกโฆษณาแฝงด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ โหลดจากเว็บ Official จะปลอดภัยสุด แล้วก็รันตัวติดตั้งไปตามขั้นตอนปกติ เสร็จแล้วก็เปิด Minecraft Launcher เช็คดูว่ามีโปรไฟล์ของ Forge โผล่มาไหม บางทีอาจจะต้อง Restart Launcher ทีหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็เรื่องเวอร์ชัน Java ด้วยใช่ไหมคะ ได้ยินว่าเกมเวอร์ชันเก่าๆ อาจจะต้องตั้งค่า Java ให้ถูกตัวด้วย
ใช่ครับ ประเด็น Java นี่สำคัญเลยสำหรับเวอร์ชั่นเก่าๆ แล้วก็อีกอย่างที่ มีประโยชน์มาก คือการตั้งค่าแรมให้เกมครับ ใน Launcher มันจะมีช่องให้ใส่ JVM arguments เราไปแก้ตรงตัวเลขหลังลบ xmx ได้เช่นลบ xmx 6G ก็คือให้เกมใช้แรมได้สูงสุด 6G
อ๋อ ถ้าเกมกระตุกหรือค้าง การเพิ่มแรมตรงนี้อาจจะช่วยได้ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเครื่องเรามีแรมพอให้ปรับหรือเปล่า
ครับผม พอติดตั้ง loader เสร็จ ก็ถึงเวลาหา mod มาลงแล้ว
หาจากไหนดีคะแหล่งที่น่าเชื่อถือ
ที่นิยมนิยมกันก็ CurseForge กับ Modrinth ครับ มี mod ให้เลือกเยอะมาก
สำคัญคือต้องดูเวอร์ชัน mod ให้ตรงกับเวอร์ชันเกม แล้วก็ mod loader ที่เราใช้ด้วยถูกไหมคะ
เป๊ะเลยครับ แล้วก็อีกเรื่องที่พลาดกันบ่อยมาก ๆ คือ dependencies
Dependencies คืออะไรคะ
คือ mod บางตัวเนี่ยมันต้องการ mod อื่น ๆ ช่วยทำงานด้วยครับ เรียกว่าเป็น mod เสริมหรือ library อย่างเช่น mod ชื่อ Simple Hats ก็อาจจะต้องลง Curios API ด้วย ไม่งั้นมันทำงานไม่ได้
อ๋อ ต้องอ่านรายละเอียดดีๆ ก่อนโหลดสินะคะว่ามันต้องการตัวอื่นเพิ่มไหม ไม่งั้นลงไปเกมอาจจะเปิดไม่ติดเลย
ใช่ครับ ถ้าขาดไปเกม crash ได้เลย ต้องติดตั้งให้ครบ
พอได้ไฟล์ mod มาแล้วเป็นไฟล์ .jar ใช่ไหมคะ เอาไปไว้ที่ไหนเอ่ย
หาโฟลเดอร์ชื่อ mods ในโฟลเดอร์ .minecraft ของเกมครับ เปิดจากใน Launcher ก็ได้ มันจะมีปุ่มให้เปิดโฟลเดอร์เกมอยู่
แล้วลากไฟล์ .jar ใส่เข้าไปในนั้นเลย ง่ายๆเลยเนาะ
ครับผม แต่ถ้าใครลง mod เยอะ ๆ หรืออยากจัดการง่ายกว่านั้น ผมแนะนำให้ลองดู Launcher ทางเลือกครับ อย่างพวก MultiMC AT Launcher หรือ Prisma Launcher
พวกนี้มันช่วยยังไงคะ
มันช่วยให้เราสร้างโปรไฟล์แยกสำหรับ mod แต่ละชุด หรือเกมแต่ละเวอร์ชันได้เลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับโฟลเดอร์ mods หลัก การติดตั้ง Forge Fabrics หรือตั้งค่า Java RAM แยกแต่ละโปรไฟล์ก็ทำได้ง่ายกว่าด้วย จัดการสะดวกขึ้นเยอะ แต่แน่นอนว่าลง mod ไปก็อาจจะมีปัญหาบ้าง เกม Crash เปิดไม่ติดอะไรแบบนี้ สาเหตุยอดฮิตก็เช่น mod ไม่เข้ากัน ลงผิดเวอร์ชันลืมลง dependencies RAM ไม่พอหรือใช้ Java ผิดเวอร์ชัน
ถ้าเจอปัญหาทำยังไงดีคะ พวก crash report อ่านยากมากเลย
ใช่ครับ มันอาจจะซับซ้อน แต่บางทีมันก็บอกได้ว่าปัญหาเกิดจาก mod ตัวไหน หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ วิธีพื้นฐานคือลองปิด mod ทีละตัวดูครับ หาตัวต้นเหตุ
มีเคล็ดลับอะไรที่สำคัญที่สุดที่แบบว่าลืมไม่ได้เลยไหมคะ
มีครับ สำคัญที่สุดเลยคือ Backup ไฟล์ Save World ของเราเสมอ
โอ้โห อันนี้จริงที่สุดค่ะ เคยเจอมากับตัวเหมือนกัน ลืม backup นี่น้ำตาตกได้เลยนะ
ใช่ครับ ก่อนจะเพิ่มหรือลบ mod อะไรก็ตาม ควร Backup ไว้ก่อนเสมอ ในหน้าเลือก World มันจะมีปุ่ม Edit แล้วก็ Make Backup ทำง่ายๆเลย
ถ้าเกิด World พังอย่างน้อยก็ยังมีไฟล์สำรองให้กู้คืนเนาะ
ทีนี้เราพูดถึงฝั่ง Java ไปเยอะแล้ว ขอแตะ Bedrock Edition นิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ฝั่ง Bedrock เนี่ยเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า add-ons ครับ มันคือการรวม behavior pack กับ resource pack เข้าด้วยกัน
การติดตั้งง่ายกว่าด้วยใช่ไหมคะ
ง่ายกว่าเยอะครับ Double click ไฟล์ .mcpack หรือ .mc add-on ได้เลย เกมจัดการให้เอง มี Marketplace เป็นแหล่งรวมหลัก หรือ RTX ก็ต้องใช้ Resource Pack เฉพาะที่รองรับด้วย
กลับมาที่ Java อีกนิดค่ะ นอกจาก Mod เพิ่มเนื้อหาแล้วก็ยังมี Mod ช่วยเรื่องประสิทธิภาพด้วยใช่ไหมคะทำให้เกมลื่นขึ้น
ใช่ครับ ดังๆ ก็มี Sodium หรือ Iris สำหรับ Fabric แล้วก็ Optifine สำหรับ Forge
ซึ่ง Mod พวกเนี้ยโดยเฉพาะ Optifine กับ Iris ยังช่วยให้ลง Shaders หรือพวกกราฟิกสวยๆ ง่ายขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็ยังมี Resource Pack อีกประเภทที่เรียกว่า PBR ที่ทำงานกับ Shaders เพิ่มความสมจริงของแสงเงาพื้นผิวไปอีกขั้น
สรุปแล้วนะคะ การ Mod นี่มันเปิดโลก Minecraft ให้กว้างขึ้นมาก ๆ เลยจริง ๆ หัวใจสำคัญก็คือเลือก Mod Loader ให้ถูก ตรวจ dependencies ให้ครบ หา Mod จากแหล่งที่ไว้ใจได้
แล้วก็ Backup ไฟล์เซฟเสมอ
ใช่เลยค่ะ backup เสมอ แต่นอกเหนือจากเรื่องทางเทคนิคพวกนี้ จริง ๆ การ Mod มันก็มีมุมมองอื่นที่น่าสนใจนะคะ
ครับผมคือการ modding เนี่ยมันเป็นการผสมผสานกันของความคิดสร้างสรรค์ การเรียนรู้ลองผิดลองถูก การแก้ปัญหา ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของความสนุกนะผมว่า แม้แต่คนที่เก่งๆ มีประสบการณ์แล้วก็ยังเจอความท้าทายใหม่ ๆ ได้ตลอด มันก็เลยทำให้เราอาจจะตั้งคำถามที่น่าสนใจขึ้นมาได้ว่า
ค่ะคำถามสุดท้ายที่เราอยากทิ้งไว้ให้ลองไปคิดกันเล่น ๆ นะคะ ถ้าเราสามารถใช้เครื่องมือใช้ Mod ทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ สร้างประสบการณ์ Minecraft ที่เป็นของเราเองจริง ๆ แบบที่ไม่เคยมีใครจินตนาการถึงมาก่อนเลยล่ะคะ การผสมผสาน Mod แบบไหน ที่จะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อเกมเกมนี้ไปได้อย่างสิ้นเชิงเลย ลองเก็บไปคิดดูนะคะ